สวัสดีค่ะพี่น้อง ข้อยสิพาเจ้ามา บ่ปานอันมาลักอันต้นเฮือนอื่นเด้ เฮือนเจ้าของนี่ล่ะ แต่ว่าอันผัวข้อยบอกว่าถ้ากินตอนมันสุกๆ แดงๆ ว่าซั่น แต่ข้อยบ่มัก ข้อยมักหน่วยส่ำนี้ สีส่ำนี้พี่น้องจ้า นี่ สีประมาณส่ำนี้ข้อยมัก นี่ โฟกัสให้แหน่ มันแดดจ้าพี่น้องจ้า เฮ้ย เสร็จโจร เขานอนอยู่ ข้อยเลยออกมาจอบช่องนี้เนาะ ข้อยมักเนาะ ข้อยอยากกินแหม หน่วยมันงามๆ พี่น้องจ้า <coughs> หน่วยต้นอยู่เฮือนนี่ล่ะ เว้าจอบคือยังมาลักของผู้อื่นนี่เนาะ แต่อยากหัวเนาะข้อยก็ได้ แซ่บ ครับ ครับ ต้นบักแอปเปิ้ล แอปเปิ้ล
ไปค่ะพี่น้องจ๋า หลังจากที่อันไปลักอันบักเชอร์รี่ผัวกินแล้ว ลูกสาวบอกว่าแม่อยากกินอันแพนเค้กว่าซั่น เฮ็ดให้แหน่ว่าซั่น โอเค แม่สิจัดให้ลูก งานราษฎร์งานหลวงพี่น้องจ๋า นี่ล่ะจ้า ว่าแต่ลูกอยากกินหยังเนาะ เฮาก็โอ้ย พร้อมที่จะเฮ็ดให้ลูกพี่น้องจ๋า ขอถ่ายวิดีโอนำได้บ่ ขอถ่ายวิดีโอนำได้บ่ เลยว่าจั่งซี้นะ เออ ได้ ได้ ถ้าบ่ถ่ายบ่เฮ็ดแพนเค้กให้แหน่ พู้นแหล้ว เลยเอาแนวมาล่อเนาะพี่น้องเนาะ ข้อยก็อยาก อันส่วนหนึ่งที่เฮาอัดวิดีโอนี่พี่น้องจ๋า อยากมีลูกมีเต้าอยู่ในวิดีโอนี่ บางเทื่อเฮาก็เก็บเป็นโมเมนต์ที่เฮาอยากเห็นลูกแต่ละอันช่วงวัยเนาะจ้าเนาะ เก็บไว้แต่เบิ่งเนาะจ้าเนาะ อันสร้างรายได้ให้ก็ดี แต่ว่ามันหลักๆ นี่มันก็สิเป็นความทรงจำเนาะจ้าเนาะ ของอันลูกในวัยแต่ละช่วงๆ เนาะจ้าเนาะ เฮาก็เก็บไว้เป็นที่อันระลึกล่ะพี่น้องจ๋า เอาไว้แต่เบิ่งยามเขาใหญ่ยามเขาโต เฮาก็สิได้รู้สึกว่ารูปภาพรูปนี้โมเมนต์มันเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยจ้า ก็เสร็จ เขาก็สิกินนำหยัง กินนำช็อกโกแลตนั่นล่ะ ส่ำนั้นล่ะพี่น้อง ตกมายามแลงพี่น้องจ๋า อีแม่ก็สิไปปลูกต้นบักเขือเนาะจ้าเนาะ ได้เวลาปลูกต้นบักเขือแล้ว แอนก็จะมาตัดถุงขยะจั่งซี้ล่ะจ้า ไปคลุมดินเนาะจ้าเนาะ ก็มีถุง ที่เพิ่นขายอยู่เด้จ้า แต่ว่ามันเป็นถุงที่แบบขนาดใหญ่มากๆ เนาะจ้าเนาะ ด้วยพื้นที่ในการปลูกของแอนมันมีจำกัด แอนก็เลยถือว่า เออ โอเค บ่เป็นหยัง ก็เสียเวลามาตัดถุงขยะจักหน่อยจั่งซี้นะจ้า ถ้าคลุมพลาสติกเนี่ย มันสิอบ มันสิชื้นพี่น้องจ้า ต้นไม้อะมันสิงาม แล้วก็ออกหมากออกผลดีเนาะจ้าเนาะ แอนเคยทดลองปลูกแล้ว ปลูกแบบคลุมพลาสติกกับบ่คลุมพลาสติก คลุมพลาสติกนี่ออกดอกออกผลให้งามมากๆ แล้วก็ดกด้วยพี่น้องจ้า ส่วนที่บ่ได้คลุมบ่ได้อิหยังนี่แบบ อากาศมันบ่ได้คลุมเนาะจ้าเนาะ ดินมันก็สิมีความชื้น มันก็สิบ่อันนั้น คือจั่งเฮาคลุม เอาง่ายๆ พี่น้องจ้า คลุมพลาสติก มันดก มันงาม พี่น้องจ้า นี่ล่ะจ้า แอนก็คลุมจั่งซี้ล่ะจ้า เนี่ยจ้า ก็เอาขุดดินเนาะจ้าเนาะ ขุดดินแล้วก็เอาลงเนาะจ้า เนี่ยจ้า ก็เฮ็ดไปพี่น้องจ้า ก็เฮ็ดจนแล้วพู้นล่ะจ้า ปีหนึ่งเฮาก็สิได้กินบักเขือแบบสดๆ จากต้นเนาะจ้าเนาะ ดกอีหลี ปีเบิ่งหั้นก็ดกพี่น้องจ้า บ่เชื่อย้อนไปเบิ่งคลิปปีที่แล้วเลยจ้า ที่แอนคลุมไว้ อีกอย่าง มันก็ป้องกันหญ้านำพี่น้องจ้า แต่ว่าเอาซะแท้ๆ นี่ก็บ่มีเวลาที่จะมาถอนหญ้าดอกจ้า ไหนเฮาจะไปเฮ็ดงาน กลับบ้านมาก็เฮ็ดเวียกเฮือนซานจั่งซี้แหม มันก็เมื่อยแล้วแหมจ้า นี่ล่ะจ้า ก็ค่อยๆ ขุดไปพี่น้องจ้า นี่ล่ะ ก็เป็นอีกเคล็ดลับหนึ่งเด้อจ้าเด้อ ที่จะเฮ็ดให้บักเขือของเฮาอะ งามไว ออกดอกออกหมากออกผลเนาะจ้าเนาะ แล้วก็การปลูกบักเขือนี่ก็คือเฮาต้องค่อยๆ เลาะใบออกพี่น้องจ้า เฮาบ่ต้องเอาไว้ดอกใบอะ บ่ต้องเอาไว้หลายจ้า สารอาหารเขาจะไปเลี้ยงใบเนาะจ้าเนาะ อีกอย่างอยู่ต่างประเทศจั่งซี้ เฮาต้องปลูกกับการแข่งเวลาเนาะจ้าเนาะ เพราะว่าหน้าร้อนเนี่ยมีบ่กี่เดือนดอกจ้า หน้าร้อนอีหลีอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ ต่างประเทศนี่มีประมาณเดือนนิดๆ เนาะจ้าเนาะ ที่เหลือก็จะเป็นแบบเย็นเนาะจ้าเนาะ อากาศจะค่อนข้างเย็น เย็นสบายอีหยังจั่งซี้แหมจ้า มันบ่คือบ้านเฮาพี่น้องจ้า มันปลูกได้ตลอดทั้งปีเนาะจ้าเนาะ ถ้าร้อนเฮาก็ ถ้าอยู่เมืองไทยน่ะ พูดถึง ถ้ามันร้อนจั่งซี้ เฮาก็ขึงผ้าสแลนเนาะพี่น้องเนาะ มันก็สิซ่อยได้ระดับหนึ่งเนาะจ้าเนาะ แต่ว่าอยู่นี่ถ้าว่าหิมะมานี่ก็คือแล้วเลยจ้า ก็คือปลูกหยังบ่ได้พี่น้องจ้า ก็ปลูกได้ปีละเทื่อก็ทำใจเอาเมื่อยล่ะช่วงนี้นะพี่น้อง ต้นบักเขือซื้ออันพี่เพิ่นมากะ ต้นงามงามพี่น้องจ้า ออกดอกละจ้า ปีนี้ก็บ่ได้เพาะหยังหลาย แทบจะบ่ได้เพาะเลยจ้าเนาะจ้าเนาะ เพราะว่าเฮ็ดงานมันเมื่อยพี่น้องจ้า อีกอย่างหนึ่งก็คือ ปลูกอย่างละเล็กอย่างละน้อย ไว้ในกระถางหรือว่าลงพื้นดิน เอาไว้พอเก็บกินพี่น้องจ๋า บ่ได้แบบว่าคือปลูกคืออย่างแต่กี้แล้วเนาะจ้าเนาะ แต่ว่าพวกบักพริก พวกบักเขือนี่ เฮายังสามารถเก็บแล้วก็แช่ฟรีซไว้ถ้ากินได้เนาะจ้าเนาะ แล้วก็เฮาบ่ต้องซื้อนะพี่น้องจ๋า ตลอดทั้งปีก็คือเฮาก็มีกินเลย เฮาอยากกินเฮาก็ไปงัดห้องฟรีซออกมากินจั่งซี้แหมจ้า นี่จ้า แอนก็ปลูกไป ปีนี้แอนปลูกบักเขืออยู่ที่ประมาณ 25 ต้นเนาะจ้าเนาะ เพราะว่าแอนก็สิเน้นหั่นแช่ฟรีซไว้ถ้าเฮ็ดแกงเผ็ด เอาไว้ถ้าเฮ็ดแกงเขียวหวานอิหยังจั่งซี้จ้าพี่น้องจ้า ก็คืออย่างว่านั่นล่ะพี่น้อง อยู่ต่างประเทศเนาะจ้าเนาะ ผักผลไม้ที่เป็นของไทยเนี่ยจะค่อนข้างสูง แพ็คหนึ่งห้าหกหน่วยจั่งซี้ก็ อุ้ย แอนก็บ่ได้ซื้อโดนแล้ว แอนก็จำบ่ได้ แต่ก็ถือว่าแพง ถือว่าแพงอยู่พี่น้องจ้า ขึ้นมาแล้วก็สังเกตสิหดน้ำบ่ แต่ว่าฝนมาแล้วคงสิบ่ได้หดดอกจ้า
เริ่มจะมืด
ก็ขึ้นบ้านพี่น้องจ้า พาชมผักสลัด ปลูกอยู่
กินเนาะ
ในโครงผักพี่น้องจ้า บ่เหลือจ้ะพี่น้องจ้า ทาสกินหมดโอ้ย
แต่ข้อยฮู้
ข้อยละเมื่อยกับทาส แต่ว่าดีอย่างหนึ่ง แอนน่ะเอาขึ้นมาปลูกไว้เทิงกระถางบนบ้าน กำลังงามจ้ะ เนี่ย ก็สิลิๆ ใบกินพี่น้องจ้า ให้ได้กินได้เรื่อยๆ จั่งซี้เนาะจ้าเนาะ แต่ว่าแอนก็เพาะไว้คือกันก็มีพี่น้องจ้า ตกค่ำมากะอยากกินอิหยังแซ่บๆ ก็เลยเฮ็ดยำมาม่ากินจ้ะ ใส่หมู ใส่ไส้กรอกไปจั่งซั้นล่ะพี่น้องจ้า นี่จ้ะ ช่วงนี้อาการแพ้อากาศค่อนข้างที่จะรุนแรงนิดนึงพี่น้องจ๋า ก็คือแอนมีอาการจุกคอยังบ่หายเนาะจ้ะ จะเป็นเดือนแล้ว แอนก็สังเกตว่าแอนแพ้กาแฟบ่ แพ้นมบ่ อิหยังซี้ แอนก็หยุดกิน แต่ว่ากาแฟนี่หยุดกินบ่ได้พี่น้องจ๋า เพราะว่าเนื่องจากมันบ่ไหว ร่างกายบ่ไหวจั่งซี้นะ ต้องกินกาแฟ แต่ว่าแอนก็สิลองสังเกตเจ้าของไปเรื่อยๆ เนาะจ้าเนาะ ว่าแม่นเจ้าของอะกินกาแฟหลายหรือบ่ อิหยังจั่งซี้นะ เพราะว่าแอนกินมื้อละสามแก้วพี่น้องจ๋า เนาะจ้าเนาะ แบบเข้มข้นเลยอิหยังจั่งซี้นะ เดี๋ยวต่อไปเนี่ย แอนจะบ่ได้กินกาแฟแล้ว แอนจะกินเครื่องดื่มชูกำลังแทนแล้วพี่น้องจ๋า เพราะว่าแอนก็อยากฮู้อยากทดลอง 3 มื้อก่อน แอนก็ว่าแอนแพ้นมบ่ แอนก็บ่ได้แพ้ แต่มันก็มีอาการจุกๆ แต่มันก็บ่ได้จุกตลอดเวลาเด้พี่น้อง มันก็มีเป็นช่วงที่แบบเฮาอะเมื่อยๆ แล้วแบบเฮ็ดอิหยังเร็วๆ จั่งซี้ มันก็สิมีอาการแบบจุกๆ คอขึ้นมาจั่งซี้นะจ๊ะ แต่ก็อยากไปหาหมออยู่ แต่ก็ย้านพี่น้องจ๋า ย้านเขา โอ้ย สารพัดความย้านพี่น้องจ๋า แล้วถึงแบบ บ่ไหวอีหลีแอนก็ต้องไปหาหมอล่ะจ้ะ แต่ว่าก็ยังแบบเป็นช่วงเฮาตื่นมามันก็บ่มีอาการ มันก็สำบายหายใจโล่ง แต่พอมันแบบจุกแน่นๆ แล้วมันก็สิเป็นเมื่อยๆ เป็นง่ายๆ เป็นเมื่อยๆ เป็นออกจะเป็นแบบวูบๆ คือจั่งจั่งใดจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เฒ่ามาแล้วก็ต้องดูแลร่างกายสุขภาพเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดงานหนักไปแล้วแบบเฮาหนัก เฮ็ดงานหนัก เฮ็ดงานหนักอันแบบว่ามากๆ จั่งซี้ สุดท้ายแบบร่างกายถ้าเฮาไปต่อบ่ได้ มันก็ไปต่อบ่ได้พี่น้องจ้า ก็เอาเท่าที่เจ้าของทำไหวเนาะจ้าเนาะ